วันนี้เวนนี่อยากเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง จากการที่ค่ายรถจีนมาลงทุนมหาศาลในไทยทำให้ไทยกลายเป็นศูนย์กลางการผลิต EV ที่สำคัญที่สุดในอาเซียน แต่ในความน่าตื่นเต้นนี้ มันก็มีเรื่องราวมาซ่อนอยู่ค่ะ ทั้งสงครามตัดราคาที่ทำเอารถที่เพิ่งซื้อราคาดิ่งเหว ปัญหาการรออะไหล่เป็นเดือนๆ จนเจ้าของรถกุมขมับ และคำถามใหญ่ว่า โรงงานที่มาตั้งเนี่ย คนไทยได้ประโยชน์จริง ๆ หรือเป็นแค่ทัวร์ศูนย์เหรียญยุคใหม่ การเปลี่ยนผ่านครั้งประวัติศาสตร์นี้ สรุปแล้วเราได้หรือเสียกันแน่ เดี๋ยวคลิปนี้เวนนี่ขอเล่าให้ฟังแบบหมดเปลือกเลยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Daily EV News อัปเดตสาระความรู้เทคโนโลยียานยนต์แห่งอนาคต และพลังงานสะอาดที่น่าสนใจทั่วโลกในที่เดียว พบกับหนูเวนนี่ เป็นมือใหม่ของ Welldone Guarantee ฝากตัวด้วยนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้หลายคนหันมาใช้รถ EV กันเยอะขึ้นมากเลยใช่ไหมคะ โดยเฉพาะแบรนด์จากจีนที่เห็นกันเกลื่อนถนนไปหมด วันนี้เวนนี่เลยจะมาชวนคุยกันในประเด็นที่ทุกคนอยากรู้ที่สุดค่ะ ว่าการที่ค่ายรถจีนแห่มาลงทุนในบ้านเราเนี่ย มันดีกับประเทศไทยจริงๆหรอ เรื่องทั้งหมดนี้มันมีจุดเริ่มต้นค่ะ ไม่เชื่อว่าอยู่ๆค่ายรถจีนเขานึกอยากจะมาก็มากันได้นะคะ แต่เป็นเพราะนโยบายภาครัฐที่ชื่อว่า EV 3.5 ที่ออกมาต่อเนื่องจากนโยบายเดิม เพื่อผลักดันให้ไทยเป็นฮับยานยนต์ EV ของภูมิภาค เวนนี้จะอธิบายง่ายๆแบบนี้ค่ะ รัฐบาลเราบอกให้รถว่า มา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  มาขายรถในไทยเลย เราให้สิทธิพิเศษเพียบ ถึงลดภาษีนำเข้ารถยนต์สำเร็จรูปจากจีน จากเดิมที่อาจจะสูงถึง 40%ให้เหลือ 0%แถมยังให้เงินอุดหนุนอีกต่างหากสำหรับรถยนต์นั่งไฟฟ้าที่ราคาไม่เกิน 2 ล้านบาท ถ้าแบตเตอรี่ใหญ่หน่อย คือตั้งแต่ 50 กิโลวัตต์อาวขึ้นไป ก็รับเงินอุดหนุนไปเลยสูงสุดถึง 100,000 บาทต่อคัน นี่แหละค่ะ เหตุผลที่ทำให้ราคารถ EV ที่เราเห็นกันเนี่ย มันถูกลงมาเยอะมาก แต่มันมีข้อแลกเปลี่ยนที่สำคัญมากค่ะ รัฐบาลบอกว่าเราให้คุณนำเข้ารถมาขายถูกๆก่อนได้นะ แต่มีเงื่อนไขว่าภายในปี 2569 ถึง 2570 คุณต้องสร้างโรงงานและผลิตรถยนต์ในประเทศไทย เพื่อชดเชยนะ ในอัตราส่วนที่โหดพอสมควรเลยนะ คือนำเข้า 1 คัน ต้องผลิตคืน 2 คัน และจะเพิ่มเป็น 3 คันในปีถัดไป นี่แหละค่ะ ไม้เด็ดที่ดึงดูดเม็ดเงินลงทุนมหาศาล และเป็นเหตุผลว่าทำไมเราจึงเห็นข่าวการตั้งโรงงานใหม่ผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดเลย ซึ่งการออกแบบนโยบายแบบนี้แหละค่ะ ที่มันเป็นทั้งคุณและโทษในเวลาเดียวกัน เดี๋ยวเวนนี้จะค่อยๆเล่าให้ฟังนะคะ เอาละค่ะ มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดของวันนี้กันแล้ว เรามาเปิดงบดุลกันเลยดีกว่าว่า ประเทศไทยได้อะไรและเสียอะไรบ้างจากการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ เราได้อะไร ข้อดีข้อแรกที่เห็นชัดที่สุดคือ เม็ดเงินลงทุนมหาศาลค่ะ ตอนนี้มีค่ายรถจีนตบเท้าเข้ามาลงทุนในไทยแล้วอย่างน้อย 8 แบรนด์หลักๆ ไม่ว่าจะเป็น BYD GWM MG ฉางอัน GAC Aion Neta และอื่นๆ รวมๆกันแล้วคาดว่าเม็ดเงินลงทุนจะแตะ2แสนล้านบาทเลยทีเดียว โห เยอะมาก อย่างเจ้าตลาดเบอร์หนึ่งตอนนี้ BYD เจ้าเดียวก็ทุ่มทุนไปกว่า 35,000 ล้านบาท สร้างโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้าแห่งแรกนอกประเทศจีน บนพื้นที่ 600 ไร่ที่จังหวัดระยอง กำลังการผลิตสูงถึง 150,000 คันต่อปี หรือค่าย GAC Aion ที่เพิ่งเปิดโรงงานอย่างเป็นทางการไปเมื่อกลางปี 2567 และล่าสุดที่น่าสนใจมากคือค่ายเชอรี่ที่มาในชื่อโอโมดาและเจคูเขาไม่ได้มาคนเดียวนะคะ แต่จับมือร่วมทุนกับบริษัทไทยอย่างแคเจน โดยที่ฝั่งไทยถือหุ้นใหญ่ 60% ด้วยเม็ดเงินลงทุนเฟสแรกกว่า 5,000 ล้านบาท การลงทุนระดับนี้ทำให้ไทยทิ้งห่างเพื่อนบ้านในอาเซียน และขึ้นแท่นฮับการผลิต EV ของภูมิภาคอย่างเต็มตัว ภูมิใจเนอะ <laughs> เงินมางานก็ต้องมาค่ะ การตั้งโรงงานพวกนี้สร้างอาชีพใหม่ๆ ที่เป็นที่ต้องการของโลกอนาคตเพียบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวิศวกรยานยนต์ไฟฟ้า วิศวกรแบตเตอรี่ ผู้เชี่ยวชาญด้านซอฟต์แวร์ ช่างเทคนิค EV นี่คือโอกาสให้คนไทยได้พัฒนาทักษะใหม่ๆ ที่มีมูลค่าสูง และที่เวนนี่ว่าภูมิใจมากๆเลยนะคะ คือการเกิดขึ้นของอู่ซ่อม EV อิสระของคนไทยค่ะ ในขณะที่ศูนย์บริการทางการของบางค่ายยังมีปัญหาเรื่องการรออะไหล่หรือคิวซ่อมนาน อู่ช่างไทยเก่งๆ อย่างอู่กิ้งกือ EV ที่ช่องเราเคยไปถ่ายทำมา ก็ก้าวขึ้นมาเป็นที่พึ่งให้กับเจ้าของรถ EV สามารถซ่อมจบได้หลายเคสเลยทีเดียว จนกลายเป็นฮีโร่ใน community ผู้ใช้รถไปเลยค่ะ นี่คือข้อพิสูจน์ว่าคนไทยเราเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆ ค่ะ พูดด้วยความชื่นชมเลยนะคะ และสุดท้ายประโยชน์ที่ตกถึงพวกเราผู้บริโภคโดยตรงเลยก็คือ เราได้ใช้เทคโนโลยีดีๆ ในราคาที่ถูกลงมามาก และที่สำคัญคือ ค่าใช้จ่ายในการใช้งานที่ถูกกว่ารถน้ำมันแบบคนละเรื่องเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะลองเปรียบเทียบให้ดูชัดๆเลยนะคะ จากตารางเปรียบเทียบค่าใช้จ่าย 5 ปี ระหว่างรถ EV จีน กับรถน้ำมัน ที่ทีมงานเราทำข้อมูลมาค่ะ เราจะลองเทียบมวยกันระหว่าง BYD Dolphin รุ่น Standard Range กับรถยอดนิยมอย่าง Honda City รุ่นเริ่มต้น สมมุติว่าเราขับรถปีละ 20,000 กิโลเมตรเหมือนกัน ในเวลา 5 ปี ใครจะจ่ายเท่าไหร่ มาดูกันค่ะ รถ EV BYD Dolphin รถสันดาป Honda City ค่าพลังงานหรือเชื้อเพลิง 75,000 บาท 250,000 บาท ค่าบำรุงรักษาตามระยะ 15,000 บาท 40,000 บาท ค่าประกันภัยและภาษี 150,000 บาท 95,000 บาท รวมค่าใช้จ่ายตลอด 5 ปี 200,000 บาท 385,000 บาท เห็นไหมคะ ผ่านไป 5 ปี รถ EV ประหยัดกว่าเกือบ 200,000 บาท เพราะค่าไฟถูกกว่าค่าน้ำมันเยอะมาก และไม่ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเลย ถึงแม้ค่าประกันจะแพงกว่านิดหน่อยก็ตาม นี่คือข้อดีที่ปฏิเสธไม่ได้เลยจริงๆ ค่ะ ทีนี้มาดูด้านมืดกันบ้างค่ะ ข้อเสียที่เจ็บปวดที่สุดสำหรับคนซื้อก่อนก็คือ สงครามราคาค่ะ ค่ายรถจีนแข่งกันดุเดือดมาก เปิดตัวรถใหม่ปุ๊บปุ๊บ อีกไม่กี่เดือนจัดโปรลดราคาเป็นแสน อย่างเคส BYD Dolphin และ Atto 3 ที่ลดราคากันหนักๆ เพื่อเคลียร์สต็อกรถนำเข้า ก่อนที่รุ่นประกอบในไทยจะออกมาขาย ผลก็คือ คนที่ซื้อไปก่อนหน้านี้ราคารถมือสองร่วงกราวเลยค่ะ แถมยังมีดราม่าเรื่องรถมือสองไมล์ศูนย์ในจีน ที่เอามาขายตัดราคาอีกด้วย แม้ในไทยจะยังไม่ชัดเจน แต่มันก็บั่นทอนความเชื่อมั่นของผู้บริโภคไปเยอะเลยค่ะ ประเด็นต่อมาคือเรื่องที่ทุกคนบ่นกันระงมในโซเชียล บริการหลังการขายและอะไหล่ค่ะ มีเคสเยอะมากที่รถชน หรือมีปัญหาง่ายๆ แต่ต้องรออะไหล่จากจีนเป็นเดือนๆ ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะหลายค่ายเน้นสายเอายอดก่อน แต่ยังไม่ได้ลงทุนสต็อกอะไหล่ในไทยมากพอ พอเจอปัญหาขึ้นมา ลูกค้าก็ต้องรอไปตามยถากรรมเลยค่ะ เคสที่ดังที่สุดคงหนีไม่พ้นค่ายเนต้าที่เจอปัญหาหนักจน dealer ทยอยปิดตัวไปหลายแห่งทำให้ผู้ใช้รถกว่าหมื่นคนในไทยเคว้งคว้าง ไม่รู้จะไป service หรือเคลมประกันที่ไหน นี่คือวิกฤตความเชื่อมั่นครั้งใหญ่ที่กระทบทั้งอุตสาหกรรมเลยค่ะ และอีกหนึ่งคำถามที่น่าคิดคือ การลงทุนมหาศาลนี้ ไทยได้ประโยชน์เต็มเม็ดเต็มหน่วยจริงหรือ มีการตั้งข้อสังเกตว่าเหมือนเป็นทัวร์ศูนย์เหรียญ คือโรงงานที่มาตั้ง กลับนำเข้าแทบทุกอย่างมาจากจีนหมดเลย ตั้งแต่มาเครื่องจักรยันสุขภัณฑ์ในห้องน้ำ อย่างไรก็ตามก็มีสัญญาณที่ดีนะคะ อย่างกรณีของเชอรี่ที่ร่วมทุนกับเคเจน ซึ่งเป็นบริษัทไทยถือหุ้นใหญ่ แบบนี้ถึงจะเรียกว่าเป็นการถ่ายทอดเทคโนโลยีและสร้างประโยชน์ให้กับเศรษฐกิจไทยอย่างแท้จริงค่ะ ศึกนี้ยังไม่จบ The Japanese Counter Attack ใครคิดว่าค่ายญี่ปุ่นยอมแพ้แล้วคิดผิดถนัดเลยค่ะ พวกเขาแค่ขยับตัวช้ากว่า แต่ตอนนี้เอาจริงแล้ว ล่าสุดรัฐบาลประกาศว่า 4 ค่ายยักษ์ใหญ่จากญี่ปุ่น ทั้งโตโยต้า ฮอนด้า อิซูซุ และมิตซูบิชิ เตรียมอัดฉีดเงินลงทุนในไทยรวมกว่า 150,000 ล้านบาทภายใน 5 ปีข้างหน้านี้ เพื่อผลิตรถ EV และไฮบริด โตโยต้ากับ Honda ค่ายละ 50,000 ล้าน Isuzu 30,000 ล้าน Mitsubishi อีก 20,000 ล้านด้วย แถม Isuzu ยังมี plan ผลิตกระบะ EV ในไทยในอีก 2-3 ปีข้างหน้านี้ด้วย นี่คือการประกาศสงครามระลอกใหม่ ที่ชัดเจนว่าพวกเขาไม่ยอมเสียแชมป์ดีทรอยต์แห่งเอเชียไปง่ายๆ แน่นอนค่ะ แต่กลยุทธ์ของค่ายญี่ปุ่นจะต่างจากจีนนะคะ ค่ายจีนจะเน้นบุกตลาดด้วยรถ EV 100%เลย เหมือนสงครามแบบสายฟ้าแลบ เพื่อยึดตลาดให้เร็วที่สุด แต่ค่ายญี่ปุ่นจะมาแบบสุขุมกว่า เขาจะใช้รถไฮบริดเป็นสะพานเชื่อมค่ะ เพราะเขามีจุดแข็งเรื่องเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังที่ไว้ใจได้อยู่แล้ว เป็นการค่อยๆ เปลี่ยนผ่าน ลดความเสี่ยง และตอบโจทย์คนที่ยังไม่พร้อมไป EV 100%ศึกนี้ยาวๆไปแน่นอน สนุกแน่ มาถึงตรงนี้ทุกคนคงเห็นภาพแล้วใช่ไหมคะ ว่าการเข้ามาของค่ายรถจีนมันเหมือนดาบสองข้างจริง ๆ ด้านหนึ่งคือเม็ดเงินลงทุนมหาศาล เทคโนโลยีใหม่ๆ และโอกาสทางเศรษฐกิจที่ประเมินค่าไม่ได้ แต่อีกด้านก็คือความปั่นป่วนในตลาด ความเสี่ยงของผู้บริโภค และการสั่นกระเทือนของอุตสาหกรรมดั้งเดิม ถ้าถามเวนนี่ว่าเราได้หรือเสีย เวนนี่คิดว่าคำตอบไม่ใช่ขาวหรือดำค่ะ แต่มันคือการเปลี่ยนผ่านที่สำคัญที่สุดในรอบ 50 ปีของอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย การเข้ามาของจีนเหมือนเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่ทรงพลังมาก ๆ ที่บังคับให้ทั้งภาครัฐ ผู้ประกอบการไทย หรือแม้แต่ค่ายญี่ปุ่นเอง ก็ต้องปรับตัวครั้งใหญ่ มันอาจจะเจ็บปวดในระยะสั้น แต่เวนนี่เชื่อว่ามันจำเป็นสำหรับอนาคตระยะยาวค่ะ ความท้าทายที่แท้จริงของไทยหลังจากนี้ ไม่ใช่แค่การเป็นฐานการผลิต หรือโรงงานรับจ้างประกอบหรือ OEM อีกต่อไปแล้ว แต่คือการยกระดับตัวเองขึ้นไปบนห่วงโซ่มูลค่า
มาถึงตรงนี้ทุกคนคงเห็นภาพแล้วใช่ไหมคะ ว่าการเข้ามาของค่ายรถจีนเนี่ยมันเหมือนดาบสองคมจริง ๆ ด้านหนึ่งคือเม็ดเงินลงทุนมหาศาล เทคโนโลยีใหม่ ๆ และโอกาสทางเศรษฐกิจที่ประเมินค่าไม่ได้ แต่อีกด้านก็คือความปั่นป่วนในตลาด ความเสี่ยงของผู้บริโภค และการสั่นคลอนของอุตสาหกรรมดั้งเดิม ถ้าถามเวนี่ว่าเราได้หรือเสีย วันนี้คิดว่าคำตอบไม่ใช่ขาวดำค่ะ แต่มันคือการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญที่สุดในรอบ 50 ปีของอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย การเข้ามาของจีนเป็นเหมือนตัวเร่งปฏิกิริยาที่ทรงพลังมาก ๆ ที่บังคับให้ทั้งภาครัฐ ผู้ประกอบการไทย และแม้แต่ค่ายญี่ปุ่นเอง ต้องปรับตัวครั้งใหญ่ มันอาจจะเจ็บปวดในระยะสั้น แต่วันนี้เชื่อว่ามันจำเป็นสำหรับอนาคตระยะยาวค่ะ ความท้าทายที่แท้จริงของไทยหลังจากนี้ ไม่ใช่แค่การเป็นฐานการผลิต หรือว่าโรงงานรับจ้างประกอบ OEM อีกต่อไป แต่คือการยกระดับตัวเองขึ้นไปบนห่วงโซ่มูลค่าค่ะ เราต้องสร้างศูนย์วิจัยและพัฒนาของตัวเอง พัฒนาบุคลากรให้มีทักษะขั้นสูง และที่สำคัญที่สุด คือต้องแก้ปัญหาความเชื่อมั่นของผู้บริโภคให้ได้ ถ้าเราทำได้ อนาคตของไทยในฐานะหับยานยนต์แห่งอนาคตของอาเซียน สดใสแน่นอน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามฟังไว้นี่นะคะ หวังว่าทุกคนจะได้ข้อมูลดีๆ เพื่อจุดประกายในการสร้างโอกาสในยุคแห่งอนาคตกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้วันนี้ด้วยนะ